สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม LonaRPG หลังจากที่ผมหลบหนีมาจากโบราณสถานที่แม่มดแห่งท้องทะเลถูกกักขังเอาไว้ ผมก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆสำรวจพื้นที่ต่างๆในเกาะแห่งนี้ แล้วก็ได้บังเอิญเจอกับกลุ่มมนุษย์ปลาที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่ ยืนเฝ้าอยู่หน้าบ้านที่น่าสงสัย มีร่องรอยของการต่อสู้ซากศพของมนุษย์ปลากลายพันธุ์มากมายถูกกองระเกะระกะเอาไว้รอบๆบ้านนี้ และเมื่อผมลองสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้างานชุดนี้ เขาจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมว่า มีมนุษย์ปลากลายพันธุ์เข้ามาโจมตีที่บ้านหลังนี้ มีผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตถึงสองคน แต่ในขณะที่กำลังสืบสวนสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง อยู่ๆก็มีมนุษย์ปลากลายพันธุ์บุกเข้ามาโจมตีพวกเขาทำให้การสืบสวนครั้งนี้ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ เขาจึงอยากจะมอบหมายงานให้กับเราที่ดูเหมือนว่าจะเป็นนักรบเผ่ามนุษย์ เข้าไปจัดการกับมนุษย์ปลาที่เสียสติคลุ้มคลั่งด้านในบ้าน ซึ่งตัวของเราจะตกปากรับคำอย่างง่ายดายเลยละและทันทีที่ผมเข้าไปในบ้านผมก็รู้เลยว่าทำไมพวกเขาไม่ยอมเข้าไปเคลียร์เองเพราะพวกมันเยอะมากๆ ผมก็เลยต้องรีบหนีออกมาตั้งหลักใหม่อีกครั้ง เพราะถ้าฝืนเข้าไปโดยที่ไม่วางแผนอาจจะเป็นเราก็ได้ที่เสียชีวิตในนั้นแทนพวกเขา เอาเข้าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแผนอะไรนักหนาหรอก ก็แค่เข้าไปตะลุมบอลดื้อๆนี่แหละ แต่ถ้าเกิดไม่ไหวขึ้นมา ก็แค่หนีออกมานอกบ้านแล้วก็พักฟื้น แล้วก็เข้าไปลุยต่อตามปกติ จนกระทั่งสิ่งมีชีวิตที่อาละวาดอยู่ในบ้านหลังนี้ถูกกำจัดจนหมด และเรากลับไปรายงานเรื่องนี้กับสารวัตรที่รออยู่นอกบ้าน เมื่อเขาได้ฟังเรื่องราวทุกอย่าง เขาจะเดินเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ที่อยู่ด้านใน เพื่อสืบหาสาเหตุการเกิดคดีฆาตกรรมนี้ขึ้น แต่ถ้าเกิดเราสงสัยว่าเขาทำงานจริงหรือเปล่าและตามเข้าไปดู จะพบว่าเขากำลังหาหลักฐานทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้จริงๆ ผมเดินทางกลับไปอีกครั้งที่เมืองท่าน้ำของพวกมนุษย์ปลา เพราะดูเหมือนว่าที่นี่จะมีงานให้ทำสำหรับคนนอกอย่างเราเหมือนกันนะ และด้านในก็ไม่ต่างอะไรจากโรงเตี๊ยมของเมืองทั่วๆไป มีนักเดินทาง มีนักผจญภัย มีนักท่องเที่ยว มีผู้ว่าจ้าง และผู้จัดการ ส่วนคนแรกที่ดูเหมือนจะมีงานให้ผมทำก็คือ มนุษย์เพศชายสวมหมวกหมาป่า ท่าทางดีดๆเดินไปเดินมาในห้องพักส่วนตัว และเมื่อเราพูดคุยกับเขา เขาจะโม้กับเราว่า ตัวของเขาเคยนอนกับผู้หญิงมาแล้วทุกประเภท ขอแค่เป็นเพศเมีย เขาเก็บมาทุกเผ่าพันธุ์แล้ว เพียงแต่ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ด้วย จากนั้นนักเดินทางจะเริ่มถามเราว่า เคยเห็นมนุษย์ปลาเพศเมียบ้างไหมล่ะ และเริ่มจะพูดเพ้อเจ้อถึงจินตนาการอันซกมกของเขา แม้ตัวของเราจะเตือนว่ามันไม่เหมาะสมนะ แต่นั่นกลับไม่ได้ทำให้เขาสำนึกเลยแม้แต่นิดเดียว และตัวของเราก็เห็นว่าคงไม่มีอะไรหยุดความกำหนัดของเขาได้แล้ว จึงบอกกับเขาไปตามตรงว่า ตัวของเราไปเจอมนุษย์ปลาเพศเมียที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่พอดีแล้วบางที ตัวของนักเดินทางคนนี้ก็อาจจะช่วยได้นะสนใจจะมีส่วนร่วมไหมนักเดินทางคนนั้นได้ยินก็หูผึ่งขึ้นมาทันทีพร้อมกับบอกให้เรารีบพาเขาไปที่นั่นให้เร็วที่สุดเพราะว่าเขานั้นรู้สึกอัดอั้นจนเหมือนกับว่าหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนจะระเบิดออกในไม่ช้าส่วนอีกคนที่เราจะสามารถรับภารกิจจากเขาได้ก็คือมนุษย์ปลาที่ดูมีฐานะดีนั่งอยู่บนหัวโต๊ะเขาจะบอกกับเราว่าตอนนี้เขากำลังมีปัญหาทาสมนุษย์เพศเมียที่เขาซื้อมาหลบหนีไปจากเขาหากมีเบาะแสหรือตามทาสพวกนั้นกลับมาได้เราจะได้เงินสามเหรียญทองแดงแม้รายละเอียดของภารกิจจะดูแปลกๆไปบ้างที่ต้องไปตามล่ามนุษย์เผ่าพันธุ์เดียวกันเพื่อกลับมาเป็นทาสสำหรับการขยายเผ่าพันธุ์ให้กับพวกมนุษย์ปลาแม้จะน่าเห็นใจอยู่บ้างแต่เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวกันเพราะสถานการณ์ในตอนนี้เราเป็นเพียงแค่นักผจญภัยตัวเล็กๆที่แค่จะออกจากเกาะยังแทบจะไม่มีปัญญาผมจึงทำได้แค่เพียงทำทุกงานที่มันได้เงินอย่างเช่นการพานักท่องเที่ยวหนุ่มผู้กลัดมันคนนี้ไปปลดล็อกความสำเร็จในชีวิตด้วยการพาเขาไปเก็บแต้มกับแม่มดแห่งท้องทะเล และเมื่อเราได้เจอกับแม่มดแห่งท้องทะเลชายนักเดินทางจะเข้าใจว่านี่คือมนุษย์ปลาเพศเมียซึ่งมันดีกว่าที่เขาจินตนาการไว้เยอะเลยละจากที่เขานอนนอนหมดแรงตอนนี้เขาก็ลุกขึ้นมาผงาดท้าทายแรงโน้มถ่วงอย่างผิดธรรมชาติและจะรีบมอบเงินรางวัลให้กับเราตามที่สัญญาไว้และในขณะนั้นเองแม่มดแห่งท้องทะเลเธอรีบคว้าตัวชายหนุ่มคนนั้นพร้อมกับส่งเสียงครวญครางเบาๆจนชายหนุ่มนักเดินทางนั้นต้องบอกให้เธอใจเย็นลงกว่านี้เดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างเองและทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างที่ผู้ชมทุกคนรู้กันนั่นแหละชายนักเดินทางหมาป่ากัดมันแห่งเมืองโนเอลกำลังลิ้มรสและสัมผัสทุกซอกทุกมุมที่มหัศจรรย์ของแม่มดแห่งท้องทะเลเขาพรั่งพรูทุกความรู้สึกออกมาราวกับว่าเขาคือนักรีวิวมืออาชีพ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างโจ่งแจ้งและเปิดเผยส่วนหน้าที่เขินอายก็ตกเป็นของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวของเราจะทำได้เพียงหันหลังให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นและฟังทุกอย่างที่พวกเขาทำกันจนชายนักเดินทางสามารถไปถึงฝั่งฝันได้และประสบความสำเร็จในชีวิตเพียงแต่ว่าเขาไม่อาจหยุดการกระทำของตัวเองได้สิ่งที่เขาทำยังคงทำต่อไปแม้ใจเขาจะอยากหยุดแค่ไหนก็ตามดูเหมือนว่าความกระหายที่มากล้นของชายนักเดินทางจะไม่เพียงพอสำหรับการเติมเต็มความหิวโหยของแม่มดแห่งท้องทะเลในตอนนี้จากเสียงครวญครางแห่งความสุขสมเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแห่งความทุกข์ทรมานราวกับว่าบางสิ่งบางอย่างบดขยี้ร่างกายจนแหลกเหลวไปจนถึงจิตวิญญาณส่วนตัวของเราที่กำลังเขินอายหันหลังให้กับเรื่องบัดสีบัดเถลิงอยู่นั้นจะหันกลับไปมองแม่มดแห่งท้องทะเลหลังจากที่เสียงทุกอย่างนั้นสิ้นสุดลงและพบกับความจริงว่าชายหนุ่มที่เราพามาเจอแม่มดแห่งท้องทะเลตอนนี้ร่างแหลกเหลวจนไม่เหลือชิ้นดี จากนั้นแม่มดแห่งท้องทะเลจะเริ่มยืนขึ้นและพูดคุยกับเราตามปกติพร้อมกับถามว่าเป็นตัวเราใช่ไหมที่ช่วยเธอจากการหลับไหลครั้งนี้แม้จะไม่สามารถคืนพลังอำนาจทั้งหมดของเธอได้แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เธอหลุดพ้นจากการโดนผนึกได้ ตัวของเราจะถามว่าแม่มดแห่งท้องทะเลคือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์เดียวกับพวกมนุษย์ปลาที่อยู่ข้างบนหรือเปล่าเธอจะบอกว่าสิ่งที่บูชาเธออยู่คือเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่าเธอคือแม่มดแห่งท้องทะเลเป็นเทพเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยวและการล่าเธออยากจะตอบแทนให้กับตัวเราที่ปลดผนึกเธอได้ด้วยการนำผู้ชายมาเซ่นสังเวยให้กับเธออะไรก็ตามที่เราปรารถนาเธอจะทำให้เราเลยซึ่งพอได้ยินดังนั้นตัวของเราจะตื่นเต้นมากๆและก็เอ่ยปากขอเธอออกไปเลยทันทีว่าความปรารถนาของเราก็คือเราอยากจะได้ทุกสิ่งคืนก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติน่ะแม่มดแห่งท้องทะเลจะยืนฟังนิ่งเงียบก่อนที่จะพูดกลับมาว่านี่คือความปรารถนาที่ล้อเล่นกันหรือยังไง ตัวของเราจะทำหน้าจ๋อยพร้อมกับพึมพำออกมาว่ามันคงเป็นไปไม่ได้สินะก่อนที่ทุกอย่างจะอึดอัดไปมากกว่านี้แม่มดแห่งท้องทะเลจะยิ้มให้กับเราและบอกว่า ไอความปรารถนาของตัวเราเมื่อกี้น่ะเธอกำลังทำอยู่มันไม่ถูกนับรวมหรอกนะและก่อนจะจากไปแม่มดแห่งท้องทะเลจะบอกเอาไว้ว่าเธอจะรับฟังความปรารถนาของเราอีกครั้งหลังจากที่เธอได้พลังอำนาจทั้งหมดคืนมาหากเราถามเกี่ยวกับแม่มดแห่งท้องทะเลว่าจริงๆแล้วเธอเป็นเทพเจ้าจริงๆเหรอแล้วเทพเจ้าจากนักบุญล่ะสรุปใครคือเทพตัวจริงกันแน่แม่มดแห่งท้องทะเลเธอจะด่าเราว่าหยาบคายมากๆเลยที่ถามเธอแบบนี้ เธอเป็นดั่งมารดาแห่งท้องสมุทรของโลกใบนี้สัตว์ทะเลทุกอย่างก็ไม่ต่างอะไรจากลูกของเธอไม่เหมือนพวกนักบุญหรอกที่เป็นพวกมือถือสากปากถือศีลจะมาเทียบอะไรกับเธอจากนั้นตัวของเราจะเริ่มถามแม่มดแห่งท้องทะเลหากเธอเป็นพระเจ้าจริงๆทำไมถึงปล่อยให้เรื่องราวมันวุ่นวายแบบนี้แม่มดทะเลจะนิ่งเงียบเหมือนเธอเข้าใจเราก่อนที่จะอธิบายเพิ่มเติมว่าเธอไม่ใช่พระเจ้าเพียงองค์เดียวของโลกยังมีเทพอีกมากมายที่ชั่วร้ายและพยายามแย่งชิงอำนาจกันเสมอหากเราถามเธอเกี่ยวกับแม่มดทะเลจอมปลอมเธอจะบอกว่าแม่มดแห่งท้องทะเลน่ะไม่มีตัวปลอมหรอกมันมีเพียงตัวตนเดียวนั่นก็คือเธอนั่นแหละเธอดำรงอยู่เพื่อต่อต้านการรุกรานของพวกเทพเจ้าชั่วร้ายต่างๆแต่ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งและกำลังคนของเธอนั้นจะไม่เพียงพอ ในขณะที่เธอจดจ่อกับการต่อสู้หนึ่งในคนของเธอกลับกลายเป็นพวกหัวอ่อนเชื่อคำลวงของพวกเทพเจ้าชั่วร้ายจนในท้ายที่สุดก็กล่าวหาว่าตัวของเธอนั้นเป็นแม่มดทะเลจอมปลอมก่อนที่เธอจะนิ่งเงียบไปและพูดออกมาเพียงคำเดียวว่าไอ้ขี้หมาเอ้ย อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าแม่มดทะเลนั้นมีอยู่จริงและเธออ่อนแอมากๆจากการถูกผนึกมาเป็นระยะเวลานานและภารกิจต่อไปก็คือการตามหาทาสหลบหนีตัวของเราจะได้เบาะแสว่าแหล่งกบดานของทาสหลบหนีจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จากเมืองท่าน้ำ บริเวณนี้จะเป็นป่าดิบชื้นและหนองน้ำเต็มไปด้วยกับดักมากมายเตรียมเอาไว้ให้กับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ และเมื่อทันทีที่ตัวของเราถูกพบตัวพวกเธอจะแสดงสัญญาณที่ไม่เป็นมิตรแม้ว่าตัวเราจะบอกว่าเราเป็นแค่คนที่ผ่านทางมาเฉยๆแต่ดูเหมือนว่าทาสหลบหนีพวกนี้จะไม่ยอมเสี่ยงให้แหล่งกบดานของพวกเธอนั้นถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนแม้ทาสทุกคนที่นี่จะลงความเห็นให้สังหารเราทิ้งแต่การกระทำของพวกเธอนั้นค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายเสียมากกว่าการสังหารเราแม้พวกเธอจะมีอาวุธครบมือรวมไปถึงจำนวนคนที่มากมายแต่กลับไม่มีใครโจมตีเราแม้แต่คนเดียวสิ่งที่พวกเธอทำจริงๆก็แค่เดินไปเดินมาด้วยความวุ่นวายและปล่อยให้เราออกไปจากสถานที่แห่งนี้อย่างง่ายดาย ผมกลับมาที่โรงเตี๊ยมของเกาะปลาโทบี้อีกครั้งก่อนที่จะรายงานเรื่องทุกอย่างให้กับผู้ว่าจ้างเขาจะแค่กล่าวขอบคุณเราและถามกับเราว่า เราได้สังหารคนที่นั่นหมดไปแล้วหรือยัง ตัวของเราจะปฏิเสธก่อนที่ผู้ว่าจ้างจะสบประมาทเราว่าเรานั้นมันไม่ใช่นักรบในเกาะปาโทบี้แห่งนี้ทาสหลบหนีทุกคนถือว่าเป็นผู้ทรยศและต้องโทษตายสถานเดียวก่อนที่เขาจะมอบเงินรางวัลตามที่สัญญากันไว้และมอบภารกิจต่อไปให้กับเราเขาจะแจ้งกับเราว่าในช่วงนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาบางกลุ่มเหมือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่แย่ลงเหมือนกับว่าพวกเขาได้รับเศษเสี้ยวของความชั่วร้ายบางอย่างดูเหมือนว่าพวกนั้นจะตอบรับพลังอำนาจจากบางสิ่งบางอย่างที่แอบอ้างเป็นแม่มดทะเลและพวกมนุษย์ปลากลุ่มนั้นน่าจะอาศัยอยู่ในบริเวณวิหารเก่าๆทางทิศตะวันออกพวกเขาเองก็เคยส่งนักรบไปแล้วมันล้มเหลวและขาดการติดต่อกลับมา นั่นส่งผลต้องให้ยกระดับภารกิจเป็นการกวาดล้างเพราะเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลาคือลูกหลานของแม่มดแห่งท้องทะเลแต่การทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการทรยศแม่ของตัวเองและโทษของพวกเขาก็คือการตายสถานเดียวเท่านั้น และในขณะที่ผมกำลังเริ่มออกเดินทางผมสังเกตว่าบริเวณชายหาดของหมู่เกาะปาโทบี้นั้นมีอะไรแปลกๆอยู่ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างโดยที่มีมนุษย์ปลาสี่คนแบกบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนว่าจะเป็นโลงศพและเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งลงน้ำและลับหายไป หากเราถามกับคนที่อยู่ที่นี่เขาจะบอกกับเราว่า นี่คือพิธีกรรมการเสียสละของพี่น้องชาวมนุษย์ปลาเพื่อหวนคืนทุกสิ่งที่เคยมาจากท้องทะเลกลับคืนสู่ท้องทะเลถ้าจะให้พูดแบบคนนอกเข้าใจก็คืองานศพนั่นแหละส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเขาก็แค่เสียสติและถูกพวกเราสังหารเท่านั้นเองเพราะใครก็ตามที่มีเศษเสี้ยวของความชั่วร้ายก็จะเป็นแบบนั้น หากเราถามต่อว่าเศษเสี้ยวของความชั่วร้ายคืออะไรล่ะเขาจะอธิบายต่อว่า มันคือคำเปรียบเปรยของผู้ที่หลงลืมตัวตนหลงลืมช่วงวัยเยาว์ของตัวเองหลงลืมว่าพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของแม่มดทะเลและตามกฎของพวกเขาเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจะต้องหวนคืนกลับสู่อ้อมกอดของแม่มดแห่งท้องทะเลทันทีแต่ในตอนนี้ไม่รู้ทำไม เหล่าพี่น้องของเขาได้หวนกลับมาอีกครั้งในฐานะของเศษเสี้ยวของความชั่วร้ายจากบางสิ่งบางอย่างที่แอบอ้างว่าเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลและถ้าหากเราคุยกับเขาจนถึงตรงนี้เราจะสามารถเสนอตัวเพื่อช่วยเหลืองานบางอย่างกับเขาได้ เขาจะบอกกับเราต่อว่าพี่น้องมนุษย์ปลาของเขาคนหนึ่งเป็นช่างปั้นหม้อดินเผาอยู่แต่ตอนนี้โรงปั้นหม้อดินเผานั่นถูกโจมตีโดยเหล่ามนุษย์ปลาที่เสียสติและเขาก็คาดว่าพี่น้องมนุษย์ปลาช่างปั้นหม้อดินเผาคนนั้นน่าจะไม่รอดแน่นอนเขาไม่อยากให้มรดกทางความรู้ในการปั้นหม้อดินเผาของหมู่เกาะปลาโทบี้สูญหายไป เขาอยากจะขอร้องให้เราเอาสูตรลับในการปั้นหม้อนั้นกลับมาให้เขาเพื่อสืบทอดศิลปะและวัฒนธรรมของมนุษย์ปลาแห่งหมู่เกาะโทบี้นี้ต่อไปได้ ซึ่งโรงปั้นหม้อดินเผานั่นก็คือบ้านที่เราเคยเคลียร์พื้นที่ให้นักสืบเข้าไปสืบหาบางสิ่งบางอย่างเราจะยังคงเห็นพวกเขาทำงานกันอยู่ที่นี่พยายามสืบหาหลักฐานให้ได้มากที่สุดแต่ในครั้งนี้เราจะเจอกับสูตรลับที่มนุษย์ปลาคนนั้นต้องการจากนั้นผมก็ออกจากที่นี่เพื่อมุ่งหน้าไปสู่วิหารเก่าๆทางตะวันออกที่ดูเหมือนว่าที่นั่นจะมีเหล่ามนุษย์ปลาที่ได้รับอิทธิพลความชั่วร้ายจากบางสิ่งบางอย่างที่แอบอ้างว่าเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลเราจะได้เจอกับมนุษย์ปลาเพศเมียมากมายที่เกิดการกลายพันธุ์ไปแล้วกำลังจับหนึ่งในมนุษย์ปลาเพศชายเข้าสู่พิธีกรรมบูชายัญและเหตุการณ์ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเหมือนตอนที่เรานำชายนักเดินทางไปให้กับแม่มดแห่งท้องทะเลเลย และสำหรับกลยุทธ์ในการต่อสู้ครั้งนี้ก็คงจะเป็นกลยุทธ์โง่ๆอย่างการวางกับดักให้มันเต็มพื้นที่ไปหมดเลยและปล่อยให้พวกมันนั้นวิ่งเข้ามาโดนเองผมจึงสามารถจบภารกิจนี้ได้อย่างที่มันควรจะเป็นโดยที่ผมนั้นไม่ต้องเสียทรัพยากรมากเท่าที่ควร แต่ก่อนที่จะกลับไปส่งภารกิจให้กับพ่อค้ามนุษย์ปลาคนนั้นก็ขอแวะไปส่งภารกิจสูตรลับปั้นหม้อดินเผาให้ถึงมือมนุษย์ปลาที่กำลังรอสูตรลับนี้อยู่ เมื่อเราส่งมอบให้กับเขาเขาจะประหลาดใจมากๆที่เรานำสูตรลับนี้มาให้เขาได้ เขาจะดูลนลานและรีบคว้าสูตรนั้นมาเก็บไว้กับตัวอย่างรวดเร็วก่อนที่จะบอกกับเราว่าตราบใดที่เขามีสูตรในการปั้นหม้อดินเผานี้เขาจะกลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการอุตสาหกรรมปั้นหม้อดินเผาของหมู่เกาะปลาโทบี้ในขณะที่เขากำลังเริ่มหลงระเริงไปกับความสำเร็จของเขาเขาเห็นความผิดปกติในสูตรลับการปั้นหม้อดินเผานี้จนเขาเริ่มคิดว่านี่อาจจะเป็นสูตรลับปลอมๆก็ได้และเริ่มแสดงความวิตกกังวลออกมาก่อนจะรีบไล่เราออกไปให้พ้นในขณะที่สถานการณ์เริ่มตึงเครียดเสียงของนักสืบประกาศกร้าวให้ทุกคนหยุดนิ่งก่อนที่จะเดินตามเรามา เขาจะรีบตรงปรี่มาหาช่างปั้นหม้อดินเผาที่อยู่ริมทะเลและบอกว่าเขารู้ทุกอย่างแล้วพร้อมกับแสดงหลักฐานชัดเจนว่าช่างปั้นหม้อดินเผาที่อยู่ริมทะเลคือผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในโรงปั้นหม้อนั่นดูเหมือนว่าสูตรลับที่นักสืบคนนั้นจงใจปล่อยให้เราหยิบออกไปมันคือกับดักสำหรับสืบหาตัวคนร้ายที่แท้จริงนักสืบจะดำเนินการจับกุมโดยทันทีเพื่อนำตัวผู้ต้องหาคนนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เหตุการณ์ค่อนข้างจะซับซ้อนและตัวของเราจะเริ่มตระหนักได้ว่าดูเหมือนว่าเราจะถูกนักสืบคนนั้นใช้เป็นเหยื่อล่อสำหรับจับกุมผู้ร้ายตัวจริงกลับมาที่เมืองท่าน้ำอีกครั้งมุ่งหน้าเข้าไปสู่โรงเตี๊ยมเพื่อรายงานความสำเร็จของภารกิจให้กับพ่อค้ามนุษย์ปลาเขาจะมอบรางวัลตามที่เขาได้สัญญาเอาไว้และแอบหยอดคำหวานจีบเราเล็กน้อยว่าถ้าเราได้มีลูกกับเขาจะต้องสามารถผลิตทายาทที่ทรงพลังได้แน่นอน เรื่องความรักความใคร่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้เราต้องไปช่วยหมอเอลิซี่ก่อนนะอย่าเพิ่งมาโรแมนติกและทันทีที่เราเข้าไปสู่วิหารที่หมอเอลิซี่ถูกจับไปตัวของเราจะแสดงความเป็นห่วงเขาอย่างชัดเจนไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นตายร้ายดียังไง ด้านในของวิหารเราจะได้พบกับผู้เฒ่ามนุษย์ปลากำลังวุ่นวายกับการทำอะไรบางอย่างจนไม่ได้สนใจสิ่งรอบตัวแต่ถึงแบบนั้นก็ยังมีมนุษย์ปลาเฝ้ายามเขาอยู่และรวมไปถึงคนที่กำลังลาดตระเวนอยู่ทั้งสองข้างทางทำให้การลอบเข้าไปช่วยหมอเอลิซี่นั้นจำเป็นจะต้องมีความรอบคอบหากเกิดความผิดพลาดจนเราถูกเผยตำแหน่งเราจะต้องรีบจัดการมนุษย์ปลาคนนั้นให้เร็วที่สุดก่อนที่เขาจะร้องเตือนว่ามีผู้บุกรุกมายังวิหารแห่งนี้การคุ้มกันด้านในของวิหารแห่งนี้ถือว่าแน่นหนาพอสมควรนอกจากจะมีทหารยามลาดตระเวนด้านนอกบริเวณด้านในก็ยังมีพลธนูคอยเดินตรวจตาไปมาอยู่เสมอแต่ผมว่าเขาค่อนข้างจะเซ่อไปหน่อยนะเพราะเขาเดินไปเดินมาอย่างเดียวเลยนะแม้ว่าเขาจะเหยียบกับดักไปแล้วเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรแปลกๆทำให้การผ่านจุดนี้ไปค่อนข้างจะง่ายดายมากๆแค่เพียงผมใจเย็นและทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆและเมื่อผมสำรวจลึกเข้าไปด้านในของวิหารแห่งนี้จะได้พบกับห้องเก็บของและทหารยามเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ภารกิจหลักของเราก็คือการช่วยหมอเอลิซี่ออกไปจากที่นี่ผมจึงเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้และสำรวจลึกเข้าไปผมได้พบกับห้องขังสองห้องห้องทางด้านซ้ายจะเป็นห้องของพวกมนุษย์ปลาที่กลายพันธุ์ส่วนห้องทางด้านขวาน่าจะเป็นห้องสำหรับใช้คุมขังหมอเอลิซี่แม้เป้าหมายของภารกิจครั้งนี้จะอยู่แค่เอื้อมมือเราเท่านั้นแต่อุปสรรคเพียงอย่างเดียวก็คือทหารยามสองคนที่เดินลาดตระเวนไปมาหน้าห้องหมอเอลิซี่ด้วยพื้นที่ที่คับแคบและการเฝ้าระวังเฉพาะจุดทำให้การวางกับดักเพื่อให้เขาเดินโง่มาเหยียบเองนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเมื่อผมวางกับดักเสร็จสิ้นและโยนหินเพื่อพยายามหลอกล่อเขาหากหินก้อนนั้นตกอยู่ใกล้กับดักจะส่งผลให้เขาเห็นกับดักของผมเช่นกันทางเลือกของผมจึงเหลือแค่เพียงอย่างเดียวคือการเข้าสู่การต่อสู้เพื่อชิงตัวหมอเอลิซี่กลับคืนมาให้ได้และราคาที่ต้องจ่ายก็คือผมน่าจะต้องฝ่ากองทัพพวกมนุษย์ปลาออกไปแน่ๆเมื่อผมสามารถจัดการทหารยามสองคนที่เฝ้าประตูได้และรีบไปเปิดประตูห้องขังหมอเอลิซี่ เราจะพบว่าหมอเอลิซี่กำลังนอนสลบไสลอยู่บนที่นอนของเขา หากเราเลือกที่จะปลุกเขา เขาจะบอกกับเราว่า
นั่นใครนะพี่สาวเหรอ น่าโมโหมากเลยพี่สาวไอ้พวกสารเลวนั่นตอแหลพวกมันไม่ได้คิดจะยกตัวอ่อนของพวกมันให้กับผมเลยเห็นห้องขังข้างๆไหมพี่สาวไปปลดปล่อยมนุษย์ปลาเสียสติพวกนั้นออกมาสร้างความวุ่นวายเราจะฉวยโอกาสที่เกิดความโกลาหลหลบหนีออกไปจากที่นี่
แผนของหมอเอลิซี่ครั้งนี้ต้องยอมรับจริงๆว่ามันยอดเยี่ยม อย่างน้อยการสร้างความโกลาหลก่อนที่จะหลบหนีนั้น ก็น่าจะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตอยู่มากพอตัว ทันทีที่มนุษย์ปลาเสียสติเหล่านี้ วิ่งออกไปเจอสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากพวกมัน พวกมันจะทำการโจมตีอย่างบ้าคลั่ง แม้จะสร้างความเสียหายได้ไม่มาก แต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราสามารถฉวยโอกาสโจมตีทีเผลอจากพวกเขาได้ และทันทีที่เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปจนถึงด้านหน้าวิหารได้ หมอเอลิซี่จะเดินมาสะกิดหลังเราและบอกกับเราว่า
พี่สาวดูนั่นสินั่นอะไรนะ นั่นตัวอ่อนของพวกมนุษย์ปลานี่นะพี่สาวโอ้ยโคตรน่ารักเลยผมจะเอาไอ้ตัวนั้นกลับบ้านพี่สาวเอามันมาเอามันมาให้ผมเดี๋ยวนี้
ตัวของเราจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดออกมา เพราะสถานการณ์ในตอนนี้หน้าสิวหน้าขวานเป็นอย่างมาก มีความเป็นความตายเป็นเดิมพัน แต่หมอเอลิซี่กลับเลือกที่จะให้เราเสี่ยงชีวิตไปเก็บตัวอ่อนทารกกลับมาให้เขาเพียงเพราะความต้องการจะเก็บมันมาเป็นคอลเลกชัน แถมเขายังขู่กับเราอีกว่า
พี่สาวถ้าไม่เอามาให้กูกูจะกรี๊ดให้พวกมนุษย์ปลาทุกคนรู้เลยว่ากูอยู่ตรงนี้และพี่สาวจะตายห่าแน่นอนแต่กูยังไงก็ไม่ตายหรอกเพราะว่ากูมีประโยชน์กับพวกมนุษย์ปลาไง
ตัวของเราจะบอกว่าเฮ้ยเอาจริงดิ และทันทีที่หมอเอลิซี่เห็นเราเริ่มจะปฏิเสธ เขาจะพยายามขู่เราโดยการเริ่มส่งเสียงดังขึ้นทีละนิดทีละนิด ในขณะที่เราเริ่มจะหมดความอดทนกับเขา แต่เขากลับส่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆต่อไป จนในที่สุดตัวของเรานั้นก็ต้องยอมทำตามที่เขาบอกและขอร้องให้เขาเงียบลง เพื่อไม่ทำให้สถานการณ์ที่กำลังวิกฤตอยู่ในตอนนี้ เข้าสู่เฟสของความชิบหายอย่างแท้จริง
ฮ่าฮ่าผมว่าแล้วที่ทำไปก็เพราะเป็นห่วงผมสินะขอบคุณนะพี่สาว
ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ทางเลือกแต่คือการบังคับภายใต้การยอมรับข้อเสนอจากการข่มขู่ของหมอเอลิซี่ และเมื่อผมสามารถขโมยตัวอ่อนของพวกมนุษย์ปลามาได้ หมอเอลิซี่จะให้สัญญาณการหลบหนีออกไปจากที่นี่ทันที ผมได้แต่กำหมัดกัดฟันและรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างจะบานปลายมากกว่านี้ ส่วนหมอเอลิซี่นั้นจะตื่นเต้นมากๆ และจะคะยั้นคะยอให้เรารีบพาเขากลับไปที่เมืองโนเอลเพื่อเอาตัวอ่อนของพวกมนุษย์ปลาไปเข้าสู่ขวดโหลคอลเลกชันของเขา แต่ก่อนที่เรานั้นจะตัดสินใจกลับไปที่เมืองโนเอล ยังมีหนึ่งเรื่องที่ผมสงสัยอยู่ก็คือเหล่าทาสที่ผมชี้เบาะแสให้กับพ่อค้ามนุษย์ปลาตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว เมื่อเข้าสู่โหมดสำรวจเราจะได้พบว่าแคมป์หลบหนีของเหล่าทาสมนุษย์เพศหญิง ตอนนี้ไม่เหลือผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว ผมก็เลยออกจากสถานที่แห่งนี้ มุ่งหน้ากลับไปที่เมืองท่าน้ำเพื่อเตรียมตัวกลับไปยังเมืองโนเอล เมื่อเรากลับมาเหยียบแผ่นดินใหญ่อีกครั้ง ในเมืองโนเอลแห่งนี้ หมอเอลิซี่จะรีบวิ่งตรงปรีมาหาเราเร่งเร้าให้เราส่งมอบตัวอ่อนมนุษย์ปลาให้กับเขาโดยเร็วที่สุด และทันทีที่เขาได้รับตัวอ่อนมนุษย์ปลาเขาจะบอกกับเราว่า
น่ามหัศจรรย์มากเลยพี่สาว นี่คือตัวอ่อนมนุษย์ปลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยเก็บตัวอย่างได้เลยโอ้โหสุดยอดไปเลย แล้วก็พี่สาวนะ ผมจะบอกให้ว่าพี่เนี่ยคือผู้กล้าในใจของผมเลย
แต่ตัวของเราจะบอกว่าเราปวดหัวมากเวลาอยู่กับเขาอะนะ
เฮ้เฮ้พี่สาวผมได้ยินนะ
จากนั้นหมอเอลิซี่ก็รีบขอตัวกลับไปที่คลินิกเพื่อทำการวิจัยของเขาต่อไป และสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักการผจญภัยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีการนำเสนอข้อมูลผิดพลาดหรือความรุนแรงด้านเนื้อหาเกินขอบเขตการรับได้ ก็ขออภัยณที่นี้เลยแล้วกันนะ ขอขอบคุณสมาชิก member ทุกท่าน ที่สนับสนุนผมมาตลอดแม้ว่าผมจะผลิตคลิปได้น้อยในช่วงเดือนที่ผ่านมาจากอาการป่วย ต้องขออภัยและขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ยังให้โอกาสกันอยู่ และสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายๆโดยการคอมเมนต์ใต้คลิป และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปหรือ live streaming สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะ